ด้านขวาเรียบร้อยทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายออกมาอีกครับหัวค้ำออกไปอีก หัวออกไปอีกนะครับขวาทรงไว้นะครับขวาทรงไว้ ไปแล้ว
เอาละท่านผู้ชมที่เคารพคู่นี้เป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคทางสายน้ำซ้ายจากอบต.บางหวานเจอรัตนเทวีวัดชลฐานวัดดีวัดน้ำฉาทางสายน้ำขวาเปิดมาแม่น้ำฟุ้งกระจายกระจายอยู่ดีๆว่าดูจากสายตาเจ้าแม่ศรีไพรฝีพายชะกันรวมดาวแล้วว่าเปิดไม่พายฉีกหนีแล้วไว้ในมอเตอร์นี้ทางสายน้ำขวาวัดชลฐานวัดดีจะกอดคอทันหรือไม่ทัน
เอาละครับมาดูสิว่าในเที่ยวนี้จะเป็นยังไงเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคในนามของปังหวานมาเจอรัตนเทวีในนามของวัดน้ำชาเอาละเว้ยฝีพายจักรทั้งคู่ไม่ยอมแล้วเที่ยวนี้แม่ครัวบอกว่านั่งไม่ติดแล้วป้านิดนั่งไม่ติดแล้วช่วยดูแม่ครัวหน่อยไปแล้วปังหวานไปประมาณ2 ชั่วคน
เอาละครับบางหวานเริ่มจะขึ้นนำอยู่ประมาณ2ชั่วโขนในนามเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคยังคุมสถานการณ์อยู่รัตนเทวีไล่บทไล่บีขึ้นมาไล่บีจีตามขึ้นมาจากวัดน้ำฉาไล่กอดคอจะไล่กอดคอทันหรือไม่ทันระยะทางยังอีกประมาณ250เมตรสุดท้าย250เมตรสุดท้ายเจ้าแม่ศรีไพรคุมสถานการณ์ไปอย่างสบายสบายนำหน้าอยู่ประมาณ3ช่วงโขน
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรัตนเทวีเริ่มจะลุกขึ้นเปิดแล้วว่ายังไงเจ้าแม่ศรีไพรครับเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคเที่ยวนี้ขนมาทางตำบลบางหวานแล้วโดยเฉพาะแม่ครัววัดบางหวานอยู่ไม่ติดแล้วเว้ยอยู่ไม่ติดแล้วเรือนำอยู่ประมาณ2ยกโขนว่ายังไงรัตนเทวีไล่จีบีตามเหลือระยะทางประมาณ58จุดท้ายครับ58จุดท้าย ป.นำโชครัตนเทวี ป.นำโชคคลาดอกโขนรัตนเทวีคลาดอกโขนแล้วก็คว้า มับ <laughs> ไปทั้งคดเลย รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชค
The winner is เจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชค on the left. Thank you.